เย็นวันนั้นหลังจากที่เตะตะกร้อกันเสร็จแล้ว ผมกับพรรคพวกหกเจ็ดคนก็มานั่งดื่มน้ำอัดลมกันที่ตึกส้มข้างๆหอพักเอ ตอนหนึ่งเจ้ายอดได้เปรยขึ้นมาลอยๆอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยว่า เมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นได้เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในครอบครัวของมัน พอผมได้ยินได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับใจเต้นรัวๆเพราะกำลังอยากจะได้เรื่องมาเขียนอยู่พอดี ก็เลยคะยั้นคะยอให้เจ้ายอดแจกแจงรายละเอียดให้ฟัง ซึ่งมันก็ไม่ขัดข้องอะไร เจ้ายอดได้เล่าให้ผมฟังว่าในช่วงเวลานั้นมันได้ลางานเพื่อกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ที่เมืองกาญ โดยการเดินทางในครั้งนี้เป็นไปอย่างราบรื่น และการพักค้างคืนที่บ้านแม่ในคืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีเช่นกัน พอเข้าสู่คืนที่สองเมื่อถึงเวลาเจ้ายอดกับน้องชายอีกคนก็เข้านอนกันตามปกติ จนเวลาล่วงเลยเข้าไปถึงเกือบค่อนรุ่ง เจ้ายอดก็รู้สึกตัวเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างซึ่งเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง ได้คลืบคลานเข้ามาสัมผัสที่แขนข้างหนึ่งของมันอย่างช้าๆ ด้วยความตกใจนึกว่าเป็นงู มันจึงสะบัดแขนข้างนั้นอย่างแรง พร้อมกับรีบลุกขึ้นเปิดไฟจนทั่วทั้งห้องนั้นสว่างโร่ ในขณะนั้นน้องชายของเจ้ายอดก็ได้ตื่นขึ้นมาด้วยอีกคน แล้วต่างจึงช่วยกันรื้อที่นอนออกเพื่อค้นหาสิ่งที่คิดว่าเป็นงูนั้น แต่ทว่าเมื่อค้นดูจนทั่วทุกซอกทุกมุมแล้ว กลับไม่พบอะไรที่มันผิดปกติไปภายในห้องนั้น ไม่มีวี่แววของงูหรือว่าสัตว์ชนิดใดๆเลยทำเอาเจ้ายอดได้แต่งงงวยต่อเหตุการณ์ เพราะมันรู้สึกได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจริงๆ คืนต่อมาหลานสาวคนหนึ่งของเจ้ายอดก็ได้มาพักค้างคืนที่บ้านของแม่ด้วย พอตกดึกทุกคนก็ต้องตกใจตื่นกันทั้งบ้าน เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างตกใจสุดขีดของหลานสาวเจ้ายอดคนที่ว่านี้ เมื่อสอบถามกับเจ้าตัวก็ได้รับการบอกเล่าว่า ในขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่นั้น ก็รู้สึกเหมือนมีมือใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เอื้อมมาจับที่ข้อเท้าของเธอ แล้วกระชากอย่างแรง จนตัวเธอแทบจะหล่นลงมาจากเตียงนอน เธอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเธอไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน เจ้ายอดเมื่อได้ฟังหลานสาวเล่าเช่นนั้น ก็ถึงกับหน้าซีดเผือก เพราะมันก็เคยเจอเรื่องแบบนี้มาแล้วเมื่อคืนก่อน เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเจ้ายอดนั้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะในวันถัดมาก็เกิดเรื่องขึ้นอีก และคราวนี้ได้เกิดขึ้นกับแม่ของเจ้ายอดเอง ซึ่งในตอนนั้นทุกคนกำลังรับประทานอาหารเย็นกันอยู่ แต่แล้วจู่ๆแม่ของเจ้ายอดก็เกิดมีอาการผิดปกติไปอย่างกระทันหัน ดวงตาของแม่แลดูขวางชอบกล อยู่ไม่อยู่แกก็คว่ำจานข้าวโยนทิ้งอย่างไม่มีเหตุผล แถมยังลุกขึ้นชี้หน้าด่ากราดไปทั่วทุกคน โดยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานา ทั้งๆที่โดยปกติแล้วแม่ของเจ้ายอดนั้นเป็นคนใจดีพูดจาอ่อนหวานไม่กระโชกโฮกฮาก เหมือนอย่างที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนั้น ทุกคนในบ้านต่างก็พากันตื่นตระหนกตกใจต่อพฤติกรรมอันแปลกประหลาดเหล่านั้น จนทำอะไรแทบไม่ถูก แม่ แม่เป็นอะไรนะ น้องชายของเจ้ายอดร้องถาม แต่แล้วเจ้าตัวก็ต้องได้รับความตระหนกเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว เมื่อได้ยินเสียงตอบกลับมาจากผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่ ที่กำลังยืนถลึงตาใส่อย่างน่ากลัวอยู่ตรงหน้านั้น พวกมึงเอาอะไรมาให้กูกิน กูไม่กินของพวกนี้เว้ย กูไม่ชอบ กูจะกินสับปะรด เอาสับปะรดมาให้กูเดี๋ยวนี้ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกเอามากๆ เพราะเสียงที่เล็ดลอดออกมาจากปากของแม่เจ้ายอดนั้น หาใช่เสียงที่คุ้นเคยไม่ แต่มันกลับเป็นเสียงอันแหบพร่าวของผู้ชายอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้ายอดดูจะมีสติกว่าคนอื่นๆ ในตอนนั้นมันรู้ดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว สร้อยพระที่คล้องคออยู่จึงถูกถอดออกมาจดวันทาขึ้นเหนือหัว แล้วก็กระโจนพรวดเดียวก็ถึงตัวของแม่ สร้อยพระในมือก็ถูกสวมเข้าที่คอของบุพการีอย่างรวดเร็ว ฉับพลันทันใดนั้นก็ปรากฏมีเสียงกรีดร้อง แหบห้วนโหยหวนชวนขนลุก ดังลั่นไปทั่วทั้งบ้าน และแล้วร่างของแม่เจ้ายอดก็ล้มฟุบลงกับพื้นแล้วแน่นิ่งไป พวกลูกๆหลานๆต่างก็ช่วยกันปฐมพยาบาลอยู่เป็นครู่ใหญ่ แม่จึงฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับคำถามที่ชวนสนเท่ว่าเกิดอะไรขึ้น ภายหลังจากที่เหตุการณ์ร้ายเหล่านั้นผ่านพ้นไป ทางบ้านก็ได้นิมนต์พระมาทำพิธีปัดรังควาน และก็ได้ทราบในภายหลังว่า สาเหตุของเรื่องร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวนั้น ก็เป็นเพราะว่ามีวิญญาณสัมภเวสีที่ชั่วร้ายเข้ามารังควานนั่นเอง พอเล่ามาถึงตรงนี้เจ้ายอดก็ทำท่าขนลุกขนพองขึ้นมาอย่างทันตาเห็นเลยทีเดียวเชียวครับผม บทประพันธ์โดย หมง ฮองเลซุง ขอบคุณครับ